สบายดียามเช้าพี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่มาเบิ่งมาชม ทักทายสบายดีเด้อ มื้อนี้ไปหาหน่อไม้กับบ่าวดาวพี่น้องเอ้ย ไปกันสองพ่อเมีย เด็กน้อยบ่ได้ไปนำมื้อนี้เพราะว่าวันศุกร์ ต้องได้ไปโรงเรียนเนาะ ดอกผักขะแยงงามงาม เต็มทุ่งนาเลยโห แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง มาฮอด ผายประธานบ้านสีสว่างแล้ว เนี่ยก็เห็น เห็นแต่คันนะ มาก็ เดินทางกันไกลเติบ ย่าง
สบายดีพี่น้อง มาแต่เช้าๆเลยมัน หาหน่อไม้
แม่น มาลุ้นมาหาเบิ่งกัน จะได้ บ่ ปีนี้ฮักกะลงมา ไม่เห็นบักหุ่งสุกเขาเจ้าป๊าดโถ ความดกพี่น้องเขาเจ้าปลูกแคมห้วยนี่ โพด โหหลายต้นเติบคิดว่าต้นเดียว ว่าคือหลายหนึ่งโหทางนั้น ทางนั้นก็มี บักหุ่ง อื้อผักแหวน หยอดบ่งามปานใด ป๊าดน้ำห้วยขึ้นมาฮอดพี่พี่น้องเอ้ยแต่ก่อนน่ะย่างผ่านน่ะมา แมงหน่อไม้ เฮ็ดหยังในตีนน่ะ
ฮะ ปวกบ่
เฮ็ดหยัง
เบื่อ
ขี้เดือน
อ๋อนี่ก็พอใหญ่แลนดู
อืม เป็นสวนกล้วยเขาจะปลูกอย่างนี้แหละ นี่ขึ้นมาแล้วก็ ห้วย เนี่ยผู้ยังอยู่ยังบ่แล้วบ่ มีบางปีเขาเจ้าบ่ได้ตึงปานนี้อันนี้ตึงแฮงอันนี้กิน เดี๋ยวนี้
บ่าวสาวหมดแล้วขึ้น ได้บ่
มือใหม่หน้าแรงเนาะ ไปกันต่อ
ป้า
พี่น้องเบิ่ง น้ำห้วยพายประทานปีนี้ ป๊าดมาจะตกใจ
เมื่อนี้เห็ดหน้าได้เลย
อือ หวานได้เลยเนาะ บ่รู้ผู้น้ำมันอ่างขึ้นมาว่าพี่จากแต่ก่อนบ่ได้เป็นแนวนี้เฮ้ย เขาวางว่าสิมาหาอยู่ในนี้เพราะว่า
ถึงอีกน้อยหนึ่งจะเชื่อล่มไปทีเลย
หล่นออกเลย
ลงไปใกล้มันได้พวกเขาใส่
ว่าแหละ ป้าจากที่กอไผ่เคยหาแถวนี้ ตอนนี้มัน น้ำท่วมมันแล้ว ไม่เลี้ยงน้องไม่อันนี้ แหนงเล็กแหนงน้อยกับบ่มีบ่
อ๋อ
ว่าเขาเอาเลยเอาแล้ว บ่คิดว่าน้ำห้วยสิหลายปานนี้เนาะ น้อยอีหลีนี่ ซุ่มๆบริเวณแถวนี้นะ ถ้าเฮ็ด อย่างอื่นสิออกนะ ซุ่มเบิดเพราะว่าน้ำน่ะมันหลายแห้งพู้ ก็หน่อไม้ สิได้หาอยู่ บ่หลายก่อแล้วถ่วมเบิดเลยจากแต่ก่อนเคยมาหา ตอนนี้กลายเป็นน้ำหมดเลย ได้เอามาให้แล้วแหนงหนึ่งสองแหนงว่ะ พอดีเฮ็ดบังคลามเนาะ อืม
ปอดน้ำเดือดเลยเนาะ
อืม ก็หาอยู่กลางกอ ตอนนี้เห็นแล้วแหนงหนึ่งนี่ แหนงหน่อไม้ พอเขาก็เห็นแล้วพี่น้อง เขาก็เห็นแหนงหนึ่ง แหนงว่าแม่นอันใหญ่ดอกข่อย ก็เขาจะขึ้นไปหักเอา นี่แหนงมัน อุ๊บโอ้ยมาถึงซ้ำเอาไม้เขาคอมก็ นี่ลงมาแล้ว นี่จ้ะแหนงสัน ได้ประมาณสิบแหนงนี่ก็พอแกง แค่นั้นใหญ่อยู่แล้วเสียมบ่
บ่นะเขาเห็นแมงมัน
เออ ตื่มใส่กัน
แมงมันเกิด
แซ่บเรื่องหน่อไม้หายากๆนี่แซ่บกินกะ เห็นอีกแล้วอันนึง เดี๋ยวเขาไปหักเอาก่อนเด้อจ้ะ แหนงมัน เจ้าซับเอาหนอมันมันเกิดแหนงมา โอ้โอ้ย
เนี่ย
น้ำไผ่เห็ดมือ
โอ้ยฟ้าว่ะมันสิเกาะ
อืม ออกมาแล้วได้สองแหนง งาม ได้บ่ แหนง
แหนงใหญ่มันเป็นเอาเลยมันบ่ถึงมันสิปีนขึ้นไปเอา
เออ
จักแหนงเอาสามแหนง
โห
อยู่เทิง
ว้าว
นี่เนาะเป็นแกงแบบ
อืมงาม เฮ้อ พี่เขาเห็นแหนงหน่อไม้เขาก็เลยเขามาเอา มีแต่น้ำเลือด ก็ นี่งาม ป้า กลัวสิได้กินหน่อไม้ <laughs> ทำดีเด้อลมเด้อ เอ้ยอยากตกแล้วอยากตกแล้ว
ตอนแรกก็ตก
อืม
โย่
มันสูงเลย ยังยังยังบ่ตกนี่เป็นกอลงมาให้ได้
นี่ ลงกลางก่อ
สองแหนงงามอยู่เด้อ ได้ลงมาให้ได้พี่น้องเอ้ย พอเสียเอาได้ แหนงนี่
แง่หนึ่งมันจะขาดหนึ่งเพิ่ง
นี่อีกแหนงข้างอีกบ่ สมใส่กระตา ใส่สิพอแกงเนาะ
โอ้ลอยแขน แขนจะสั่นเลย
<laughs> ว่าสิลงมาได้บ่ ต้นเงา มันมันแก่เบิดบ่แหนงเทิงขึ้นไปน่ะ
ฮะ
ตกลงมาอีกแล้วอันนึง ใครเห็นเป้าไม้แล้ว ใคร ใครสิพ่อแกงแล้วนี่พี่น้องยัดลงมาอีกด้วยยัดลงมาเออ
อ่ะเนาะ อ๋อ กินจนเหี่ยว
เสือมันมันนี่บ่ได้เพราะมันคือเป็นขนาด
เออคือไปมันเกิดมันถ้าหาขึ้นไปมันก็เกาะดึงไว้ดึงไว้ข้างหนึ่ง นี่คือแต่งเขาวะ
โอ้
เดี๋ยวแต่งบ่ยากบ่
เสียแต่งได้ก่อนนี่ได้นี่นี่ขึ้นไปวางนี่ แนงมันทำนิ้วมืออีกแล้ว ก็เห็นนะเดี๋ยวสอมน้ำใหม่ก่อน ได้ลงมาอีกอันหนึ่ง นี่คือแหนงมันงามๆเลย เห็นน้ำใหม่ใหญ่พี่น้อง นั่นนี่เจ้าเบิ่งเหงามันนี่ขึ้นไปนี่เห็นแต่ปลายมันวางนี่นะ ชับได้อยู่ดอก นี่ เห็นบ่เห็นอยู่ นี่นี่ปลายมันนี่ เห็นแต่ปลายมันนี่
อืม
นี่เหงามันยับลงไปวางลุ่มนี่ทับวางนี่ก็ได้
สิเอาอันใดสิ
ว่าแล้ว
แต่เราอยู่อยากง่ายคือของมัน
มันยากเนาะ มันยังบ่ยาวเลย ได้บ่เนาะกำลังจกเอาหน่อไม้ใหญ่
ดีปาก
<laughs> สิมีกันค้างกอเลยพี่น้องเอ้ย ไม่น่ะดีดปากว่าแล้วอันเฮาน่ะเป็นผู้คัดไว้
ว่าก็บ่ตับเหรอโอ้ย
ไม่ไผยังสิควงแท้บ่
คือว่า คือว่าบ่ได้คัดบ่ได้หยังไว้ถึง
ก่อนแล้วคัดได้ก็คิดว่า
เพิ่นว่าไปคัดไว้แล้วก็มาดีดปากเข้า โปะโล จน
ไปปากขี้โพย้อนอ่ะ
โปะแล้วจนจนโปะก่อน
นี่แต่อันงามๆเลยพี่น้องเลย เกาะลงมา นี่หน่อไม้นะพ่อได้หาอยู่ พ่อได้แกง โอ้ มีแต่อันงามๆ แล้วยังมีอีกอันหน่อยมัน ฟังถึงท่านมาถึงหรอยา
มันบ่ได้ดอก
มาเลยจังไปสอม ป๊าดถนำ
มันไปล้าลงในนะครับน้ำเลย
เนาะ บ่ได้บ่ยานน้ำเข้าไปเอา นะ
เออ
นี่เด้นี่ที่เชิงตาจ้ะนะ
มันอ่อนๆได้ทำไม
อือทำไมอันอ่อนเนี่ยวะ อ่อนกรอบคือสิคะ
มันแก่เว้ย
เออ
ที่ที่แล้วเขาเอานี่เป็น
อืมก็ที่บอลเขาเคยได้นอได้แนงมันได้หลายน่ะเนาะมันได้ถ่วมเบิดเลยพี่น้องผู้ไปพี่ไปนะถ่วมเบิดเลย น้ำท่วมกอหน่อไม้ เห็นบ่ บอกมันจะคือหักกระสันแท้
ไหน
เดินนะทางลุม
โอ้ย ก่อนเนี่ยมันจะช่วยพอแกง เอ่อน้ำบัวลดลดมาหาใหม่
โอ้ยป่านนี้นออกแล้ว มันสุ่มแห้ง ได้นี่ โอ้ยมักไงเติบได้
อือฮึ
เทิงขึ้นไปนี่เห็นเนี่ยเห็นบ่ นี่จ้าพี่น้องได้หลายเติบเนาะ
ได้อยู่
ไม่
บ่ได้แกง
บักได้หลาย
บุคุ้มก็มันดีดปากนี่แหละ
ต้องเอาแฟนไว้จังขึ้น
โอ้ โหดดอกไปขับเขาไปก่อนไปคัดใหม่ไว้ กูดึงเลยดึงดึงก็สิว่าได้ใด
นี่น้อยใหญ่ๆนี่เราเสียงอยู่พี่น้อง นี่จ้าพี่น้องอืม เราก็คือ อ๋อเสียเต้นตาเนาะจ้ะพี่ ไป งาม เสียมเฮาอยู่พุ่นได้เนาะ อืมบอกมันงามเลย บอกข้างแนงไปกันต่อ ก็ออกมาได้อีกแล้วนี่หน่อไม้ เพิ่นถิ่มมานี่ก็สามแหนงเลยพี่น้องเอ้ย ใส่กระตาไว้แล้ว
มาหน่อไม้กลางนะ
อือ นี่นี่ตัวถิ่มออกมานี่เอาใส่กระตาไปแหนงหนึ่ง
บ่ได้เข้าเบิ่ง
มันแต่แหนงงามๆ
ถ้าจะพิษระบุดมาบ่ได้ ทำแผนไว้เรียบร้อยรอบคอบมาก โอ้บ่รอบคอบบ่แล้วเมียไปคัดมา
มาอีกแล้วได้มาอีกแล้ว นี่
มันฟ้าอยู่
อืม เอาเสียบ เราก็เกาะออกมาโดยสองสามแหนง นอนนั่นได้นะ อืม
เฮิงๆมาเอาให้มันคุ้มเลย
แม่น
มาไกล มาเมียมาวางแผน คัดไหมไว้
<laughs> ยังบ่เช้าอยากหายเฮาอีกพี่น้องเอ้ย
โอ้ ตับเลย
<laughs>
ดึงหรือดึงมันบ่ออกดึงตัวใหญ่ๆดึงจะว่าได้ไดตับเลย โอ้
ตอนที่ได้นะ
โอ้ยมันดีดแล้วอะไร
จังได้นะ
อืม อะไรก็ยังงงอยู่ไผผมมาเห็นยังดีดไว้ มันคือดีแต่มันบ่ได้อันนั้นคือว่าไม้ก็บ่ได้คัดบ่ได้หยังไว้
ก่อยเลยสิไปเอาเลยคอยได้อันคัดไม้ไว้ ป๊อดโถ จัดหนักจัดเต็มไปเอามาเข้าเกาะก่อน
มันก็
ล่าสุดพี่น้องเต็มกระตา เอาออกมาเธอเล็กเธอหน่อย
เนี่ย
เต็มตาแล้วจ้า ตอนนี้อ่ะ ไปพอกันใหม่เด้อป่าลุง เมื่อก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชม